Tbom แจกหนัก 10 โค้ดไปดูเลย รีบจวด สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดยกเซิร์ฟเนาะซึ่งเมื่อวานลืมแปะให้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่วันนี้มาแปะให้ละในคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ด skin ปืนนะครับ เป็นสุ่ม skin ปืน 3-7 วันนะครับ ใครอยากได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยละกันนะครับ ผมจะสุ่มแล้วก็เอาให้เนาะแล้วพี่บอมมีกิจกรรมแจกเพชรนะครับ5รางวัลนะรางวัลละ68เพชรนะครับใครอยากได้ก็คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้เพชรนะครับว่าทำไมผมอยากได้ทำไมถึงต้องได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ UID แล้วก็ชื่อ Facebook ที่ตัวเองคอมเมนต์มาเลยนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็ใส่กันเลยนะครับตามผมได้เลยตามพี่ได้เลยนะครับก็เอาไปใส่กันนะครับใส่ได้แน่นอนนะครับได้ทุกคนเนาะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนที่ทุกคนรอคอยนะครับ ใส่ให้ดูนะครับ SMHB DHRS นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับก็น่าจะใส่ทันกันทุกคนนะครับก็ใครยังไม่ได้ใส่นะครับก็ลองใส่ดูก่อนนะครับก่อนที่จะมาพิมพ์ได้นะครับก็ตามนี้เนาะก็ ทุก skin ปืน3วันนะครับแล้วก็อันอื่นๆอีกเพียบนะครับทุกคนก็ ลองดูแล้วกันนะครับอันอื่นๆเยอะมากนะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ขอเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเก็บไว้ก่อนเนาะก็ตามนี้นะครับก็อันอื่นๆก็เยอะนะ Lucky Royale แล้วก็เป็นกิจกรรมเติมเพชรใช่ไหมที่ทุกคนน่าจะเห็นนะครับก็เป็นกิจกรรมเติมเพชร ของ Garena Free Fire แล้วกับ AirPay นะครับก็เติมธรรมดานี่แหละก็รับเพิ่มไปอีก290เพชรทุกวันนะครับก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยนะครับเรามาดูตรง Lucky Royale นิดนึงนะครับก็41 Lucky ยังไม่ได้เลยนะครับก็หมุนต่อไปอีกสัก10นะครับ ไม่มานะครับ โอ้โห เกลือจริงๆนะครับ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ50แล้ววันนี้ เดี๋ยวผมไปไล่ดวงก่อนครับ โอเค แล้วก็ทีเผลอไปครับ มาแน่นอน มาเถอะชุดโอ้โหลูกแก้วว่ะทุกคน ชุดไม่มาว่ะทุกคน ลูกแก้วนี่แบบ นะ ผมได้ลูกแก้วได้เศษยกเว้นชุดนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะครับก็นี่แหละนะครับถามว่าลูกแก้วดีไหมมันก็ดีนะครับก็แลกชุดได้เนาะ ชุดได้ชุดหนึ่งก็ชุดอะไรก็ได้ที่เราอยากแลกนะครับก็แลกได้ชุดหนึ่งก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่าได้มานะครับก็ ระดับหนึ่งนะครับลองแลกลองดูแล้วกันนะครับทุกคนเนาะกิจกรรมอะไรที่ยังขาดนะครับก็ จัดให้หมดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะ ได้กันทุกคนนะครับสำหรับโค้ดเนาะแล้วก็กติกาอย่าลืมที่พี่บอมแนะนำไปนะครับก็อย่าลืมเนาะแล้วก็กิจกรรมเป็นกิจกรรมปืนใหม่ใช่ไหมก็ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้นะครับหมุนการันตีเหมือนเดิมนะครับก็เป็น9ช่องใช่ไหมตามนี้นะครับแบบนี้เนาะก็ ให้เราเลือกแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็เปิดแค่นั้นเองครั้งแรก9เพชรนะครับก็อย่างเงี้ยครับเปิดให้ดู9เพชร ได้ skin ปืนมานะครับครั้งต่อไป29นะครับเปิดให้ดูนะครับ นี่เนาะที่ผมมีเพชรละกันนะครับ skin ปืนอีกแล้วนะครับครั้งต่อไป69ตามนี้นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ skin ปืนอักใหม่นะ ANG 94นั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับก็ damage 2เลยนะ damage 1แม่นยำ2แล้วก็ความเร็ว reload เป็นลบเนาะก็ตามนี้นะครับก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้อันไหนหรือว่าขาดอันไหนนะครับก็แนะนำให้ลองดูนะครับลองดูเลยนะครับขาดอันไหนจัดเลยนะครับแนะนำให้จัดเลยนะครับตามนี้ละกันนะครับชุดอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ได้เปิดนะ บางอันก็ยังไม่ได้เปิดเก็บไว้อยู่เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมทำตามกติกากิจกรรมร่วมแจกเพชรแล้วก็กิจกรรมโค้ดนะครับแล้วก็มีโค้ดยกเซิร์ฟอยู่ในคลิปนะครับใครที่แบบว่ามาดูก็ดูหลังคลิปต้นคลิปนะครับก็ฟังให้จบก็พอนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับก็ขอให้ฟังให้จบนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะฟังให้จบก็พอนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนแล้วก็ stream นะครับอยู่ใน Facebook นะครับก็สามารถไปรับชมแล้วก็ไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอมก็ไม่มีอะไรจะมากไม่มีอะไรให้นะครับก็อย่าลืมไปรับเพชรอย่าลืมไปทำกติกาที่พี่บอมบอกไว้แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็ทำตามกติกาให้ถูกด้วยนะถ้าไม่ถูกก็จะผิดพลาดอะไรผมก็ไม่รู้ไม่ทราบด้วยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมทำตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็กิจกรรมอะไรที่อัปเดตขึ้นมาใหม่อย่างเช่นกิจกรรมที่แบบว่ารับของฟรีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับอย่างเช่นไขปริศนาอะไรเงี้ยรับไอเทมแบบว่าเศษคริสตัลฟรีๆอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวอาจจะมาทำให้ดูด้วยก็ได้นะครับแต่ตรงเนี้ยครับเติมเพชรง่ายๆผ่านเบอร์ dtac ก็รับกล่องฟรีๆไปอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมไปเล่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พูดยาวไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม see you นาละ see you again ครับผมบ๊ายบายครับ
ตัวอะไรไอ้ที่มันตลอดเลยตัวมันต้อม ตัวมันต้อมตลอดเลยนะตัวมันต้อม
หัว
เอ้า ยิงไม่ทันยิงไม่ทันลุกมาได้เลยพี่อะเอ้า
ลุกไม่ได้เลย เอ้า
พี่ลุกมาได้โอ้มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา
โอ้มันขึ้นมาแล้วโอ้ยิงมันโอ้
อ้าว
เอามันเอามันมันเป็นยังมันเป็นยังค่อยตายแล้วค่อยตายแล้ว ค่อยสิตายแล้ว เอามันเอามัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามันเอามัน
เอาไปไหน
โอ้ต้องสไนโซแล้วเหรอโอ้สองบอกเลยนะน่ะ AW กับเนี่ย
ไม่มันไอ้ตัวมันต้อมมันลงไปลายขังลายขังละ
อะไรครับ ไปข้างล่างใช่ไหมโอเคโอเค
เฮ้ย
เอามัน AW นะมัน AW นะ AW กับบาเลตเหมือนกัน
ได้
ลองด้วยลองด้วย มองดูหัวใจผมก่อน
เออ
มันไปข้างล่างแล้ว
ไปแล้ว
มันไปข้างล่างแล้วทุกคน คลายล่างข้างล่างนะครับผมยอดจริงแตกแตก
อ้าว มาสัก
VS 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 แตก
เกินไปมาตะกอนเกินไป
ขึ้นขึ้นขึ้น go go ข้างบนก็มีข้างบนก็มียิงเรียบร้อยแตกสวย
อะไรครับเนี่ย
คนดูซาวคนครับจังหวะนี้เอาละครับ โอ้จะว่าจังไงครับโอ้ต้องสลิงไปแล้วนะสลิงอย่างไวเลย สลิงจุกๆอะครับ สลิงไปเลยโอ้ไม่ต้องสนไม่ต้องสนมันหลายๆที่ตรงเนี้ยสลิงไปเลยไม่งั้นไม่ได้นะไม่งั้นนายจะโดนดักวงนะเพราะว่ามันมีตรงดักวงตรงนี้ระวังเด้อ ยังไงมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วโอ้มันวิ่งแล้ว
ไม่ได้หรอก
มันวิ่งอยู่ทางขวาคนหนึ่งนะเสียแดง มันตั้งไอ้วอลข้างบนนี้ด้วย มันขับรถลงมาแล้วอยู่ทางขวามือนี่แหละไอ้คันแดงนี่แหละยิงมันเลยยิงมันโอ้ยิงมัน ฆ่ามันฆ่ามัน ซวยซวยแตกหนึ่งซวยพี่ซวยซุปมันซุปก่อนซุปก่อน ซุปก่อนซุปมันก่อนซุปมันก่อนยิงแล้วซุปมันสวย สวยแตกหนึ่งซวยพี่ซวยเหลือสกาตัวแล้วจังหวะนี้ เอามันเอามัน
เราไปเลยครับไปเลยต่อ
ขึ้นบนครับขึ้นบนครับ จังหวะนี้ขึ้นบนก่อนเลยไม่งั้นเราจะโดนดักวง นั่นแหละมันอยู่ข้างบนนั่นแหละสองตัว ไปรถไปรถ เสียงมันโอเสียงมัน
โอ้ยไปไหนเนี่ยกู
ข้างบนเร็วเสียงมันเลยมันยิงกันตายแล้วมันพันเลือดอยู่ตอนนี้มันพันเป็นสองกล่องโอ้ข้างหน้า สวยสวยยิงไม่โดนเลยไม่เป็นไร
โอ้นี่ไง
จังหวะนี้วิ่งหนีก่อนกันแล้วกัน ขึ้นบนได้บอกแล้วได้เปรียบขึ้นบนอ่ะมันบอกกันอยู่ไม่แก เอาแล้วเอาแล้ว นี่แหละมันยืนอยู่ตรงนี้ของน้องจงเลยยิงมันไม่โดนไม่เป็นไรโอ้มันมีหลายตีนะครับทุกคน
เอาลูกไปก่อน
เรียบร้อยลวงหนึ่งตามก่อนนะครับวงพอวงคิวสวยแตกหนึ่งครับ ขยับขยับเข้าวงครับขยับเข้าวงครับ ไอตัวผู้หญิงเล่นไม่เป็นนะระวังหัวแตกนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยหัวแตกหนึ่ง
เขียนคนภาคว่ะ
สวยสวย
เสียงภาคเนี่ย
แตกหนึ่งสวยพี่สวยแต่บวก เราไม่เอาทะเลทะเลชายครับผม
เอา
ทะเลชายกับผมหรือเปล่า
มันเก็บเองอัตโนมัติ
เชื่อไม่เชื่อ
เอ้าทิ้งเลยก็ได้อะ
ไม่เชื่อเอาไม่ต้องกินก็ได้ไม่ต้องกินก็ได้
ปาระเบิดครับปาระเบิดเอามีตี้มีตี้มีตี้ลองด้วยลองด้วยแตกแตก แตกเด้อแตกเด้อ
ก็
แตกเด้อแตกเด้อ
โอ้ เอาปืนเลยครับเอาปืนครับ
ลองนะครับลองนะครับ
เอาปืนเลยครับ
ลองด้วยนะครับทุกคนครับ
คนมือไหนครับ
อะไรนะ
ขออะไรขอเบอร์หน่อยครับสุดยอดจริงครับเป็นฮิวอยู่ในบ้านนะครับ
อะไรนะ
ข้อไหน
ขออะไร
ผมเองบราซิลบราซิล
ข้อไหน
อะไร
บราซิลเล่นไปแล้วนี่ครับตาหนึ่ง
บอกว่าคอหน่อย
ขออะไร
ขอที่หนึ่ง
ฮะ
ขอที่หนึ่ง
ดูไหนก็เกิด
อะไรอ่ะ อะไรเลย
อยากได้ที่หนึ่งไหม
สุดยอดจริงขโมยก็อ้าวมีคนขโมยกดครับ
แบบ